กันนี่แหละครับไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปทำบุญในวัด ตุ้ม อันนี้ก็คือเขาเรียกวัดนอกไหนจะให้ดูเด้อ นี่วัดนอกโอ้วัดเขาอย่างงามเลยแม่ท่านผู้ชมเอ้ยเนี่ย แล้วก็มีคนญาติโยมเนี่ยเข้ามา เขาก็ทยอยกันมาทำบุญด้วยกันโอ้วัดเขาอย่างใหญ่ไหม อืม ดูอะไรกันท่านผู้ชมนั่นโอ้ โบสถ์เบิดเขาสร้างอย่างงามแม่นั่น วันนี้เขาก็มีเขามานวดตอกสมุนไพรดาครับท่านผู้ชมครับเป็นพระ อาจารย์เข้ามา โอ้อาหารปลาตูเบ้อเริ่มเลยอาหารปลาหรืออาหารคนคนกินได้ไหมเนี่ย <chuckles> ไป ไปแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูข้างในเนาะ พาไปเดินไปดูบ่อนเขาให้อาหารปลานะ อาหารปลา นะ ตรงนู้นเขาก็ มีจัดอะไรนวดสมุนไพรนวดตอกเส้นนะครับ แม่รถมาเด้อ เขาเป็นพระนะครับท่านผู้ชม เออ เขาเป็นพระเขามานวดเขามาตอกเส้น ใครปวดหลังปวดเอว เขารักษาให้หายได้ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> แต่ก็ปิดป้าย ไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในโอ้โฮดูไอ้ตัวนี้ดู นอนสบายใจเฉิบเลยมีไก่ได้ไหม ไก่วัด ไป เดินไปดูข้างใน ข้างในเขาก็มี ป๋ามีป๋ามีเต่าแล้วก็มีอะไรฮึมีหอยด้วยนี่แม่ มีไหมฮึ นี่โอ้นี่วัดเขาท่านผู้ชมเอ้ย โอ้วัดเขาอย่างงามแหม นี่ เขาจัดสวนอย่างสวยเลย <chuckles> ไปเดินไปดูข้างในนี่เขามีขายอาหารป๋าดาเอ๊ยไม่ใช่อาหารป๋า อืม เขามีขายปลาหลงปลาไหล ปลาหมงปลาหมอเยอะแยะมีตงมีเต่าดาครับท่านผู้ชมนี่ ครับ มีเต่าขายดาปลาไหลก็มีนี่เห็นไหมนี่ ไปเดี๋ยวไปดูข้างใน นี่ข้างในก็มีนกดาท่านผู้ชมใครมาก็นี่มีของ ทำบุญเยอะมากเลยครับไม่ต้องซื้อมา นู่นทางนู้นเขากำลังอาบน้ำมนต์กันท่านผู้ชม เขามีอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ดาด้วยนะใครมีกงมีเคราะห์ใครอยากอาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลก็มาที่นี่ได้นะครับเขามีพระอาจารย์ในนี่ นี่ก็เป็นอาหารคนใช่ไหม <chuckles> นี่ครับท่านผู้ชมโอ้นี่เต่าตัวใหญ่เลยท่านผู้ชมเลย
ตัวละ 100
โอ้เต่ามีเต่าตัวใหญ่ตัวน้อยนี่มีนกดามีนก มีนกให้ปล่อยดาครับ ไปดูข้างใน มาแม่ โอ้โหนี่สระน้ำเขาท่านผู้ชมเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มี อ้าว คุยกับแมวซะละ <chuckles> มาแม่มานั่งเล่นตรงนี้ตรงนั้นมันแฉะ เออวัดเขาก็ใหญ่ละเกท่านผู้ชมเนี่ย นี่เขากำลังให้อาหารปลากันท่านผู้ชมมาดูปลาเด้อโอ้ปลายังใหญ่แม่ ปื๊ดนี่นะโอ้ปลายังหลาย ดูปลาอะไรนั่นปื๊ดนั่นน่ะ
จะลองดูว่า
โอ
อาหารเม็ดกับ้ ขนมปัง ปลามันจะชอบกินอันไหนนะคะ
ดูว่าปลายังมากันท่านผู้ชมเลย ปื๊ดแต่คนลงไปนี่มันจะกินคนไหมนี่นะ
ขนมปัง
แม่ดูตัวยังใหญ่ มากดาแม่
ลอง
นั่นน่ะเอ้าโอ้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  โอ้
เราเอาขาตั้งกล้องก่อนเด้อทุกคน
นั่นน่ะ ปุ้ม
ไม่งั้นเราจะมอง
โอ้โหเต็มเลย ผมว่าในสระนี่น่าจะหลายแต่เป็นหมื่นตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โอ้ปลาอู้นี่เห็นไหมดูตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้สีขาว ไอ้ตัวนี้สีขาว โอ้ตัวใหญ่เลยนะ โอ้
เราจะขยำขยำ
โอ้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 ดูมันแย่งกันนะท่านผู้ชมเลย ว้าว อุ้ยขนมปังปลิวใส่โทรศัพท์ โยนปุ้มอุ้ยอุ้ยโอ้มันติดหัวตะเกียบ <chuckles> โอ้ไก่ก็กินนี่ให้ไก่มันก็กินด้วยนั่น คือให้ไก่ให้ไก่ได้
เอาถือเอาอันนี้
ไก่ก็มี
หมดไวมาก โอ้ตก
โอ้ ดูกันท่านผู้ชมหมูป่าเริ่มเลยนานป้อ